ละครสั้น FC เรื่องแอบแม่เลี้ยงแมว ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะเฮ้ยวันนี้เห็นเปอร์บอกว่าจะไปเล่นบ้านเพื่อน น่าจะไปเล่นบ้านเพื่อนจริงแหละนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแอบไปเอามา เอาแมวมาจากบ้านหลังนี้แหละเล่าอะแมวน่ารักขนาดนี้ใครจะไม่อยากเอาเล่า ฉันก็อยากเลี้ยงมาตั้งนานแล้วแหละ เดี๋ยวเอาแมวกลับบ้านไปดีกว่า นี่บ้านใครเนี่ย เฮ้ยนั่นมันไอนั่นมันคอมนี่นะ นี่มันไอในไอคอมนี่นะ เออ ไอคอมอยู่บ้านนี้เนี่ย เพื่อนเก่าไม่เคยเจอเลย กระโดดรั้วไปจากบ้านไอคอมนี่ก็ชึบอึบโอเคโอเคโอเค แม่คงไม่เห็นเราเลยนะ แม่อยู่ไหนเนี่ย ดีเลยแม่อยู่ แม่นั่งข้างหลังอยู่อย่างนี้แม่ไม่เห็นหรอก แอบตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละนะเจ้าเหมียวฉันต้องหาอะไรมาบังแกแล้วแหละไอ้เจ้าเหมียว โอเค เจ้าเหมียว อยู่ในนี้ได้ไหมเนี่ย เมียวเมียวเมียวทำแบบไม่มีอะไรดีกว่า แม่ไปเล่นบ้านไอคอมดีกว่า แม่ครับ ผมขอไปเล่นบ้านคอมได้ไหมครับ แล้วเมื่อกี้กลับมาแล้วอ่ะลูก นะครับนะครับผมลืมบอกอะไรคอมไปแล้วก็อยากไปเล่นอีกอะก็ได้ก็ได้ แต่ว่าอย่ากลับค่ำนะจ๊ะลูก ครับแม่ครับ ไปดูในห้องแม่ โอ้โห ในห้องแม่ก็จัดสีเหมือนของเราเหมือนกันนะเนี่ย ไปเล่นบ้านไอคอมดีกว่า ไปบอกเจ้าเหมียวกัน เจ้าเหมียวน้อยฉันไปเล่นบ้านเพื่อนฉันก่อนนะเมียวเมียวเมียวโอ้ยยุงเต็มไปหมดเลย กระโดดไปดีกว่า ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาไปทางนู้นดีกว่า ขี่รถจักรยานไปดีกว่า จักรยานฉันมาจอดตรงนี้เดี๋ยวก็ฝนตกใส่ไปหมด โอ้ไอพี่ไอคอมเหรอเนี่ย อ้าวไอคอมก็จัดบ้านอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไปดูดีกว่ามันล้ำมาจากบ้านเราเนี่ยนะ อุ้ยมันล้ำมาจากบ้านเราเหรอเนี่ย มันพี่ไอคอมนี่นะ ไม่เคยเห็นพี่ไอคอมเลย ไอคอมไอคอม อ้าวนายมาได้ยัง นายมาได้ยังไงเนี่ย ก็ฉันแอบแม่มานี่สิไอ้ก็ฉันมาเองอะทำไมนายไม่อยู่บ้านนายอะก็ฉันกลัวว่าแม่จะเห็นแมวฉันน่ะ แม่ฉันด่าแน่นอนเลย ทำไมเห็นแมวแล้วทำไม ก็แม่ฉันไม่ให้ฉันเลี้ยงแมวอ่ะ ฉันก็เลยแอบแอบพาแมวจากบ้านคนรวยที่ฉันไปเที่ยวมา น้องผู้หญิงคนนั้นเขาให้แมวฉันมา ฉันไปเที่ยวกับเพื่อน เอิมไปเที่ยวกับพ่อเมื่อกี้อะ แล้วพ่อก็ไป พ่อมาส่งบ้านฉันเสร็จพ่อก็ไปทำงานต่างประเทศหนึ่งแสนวันนู่น กี่ปีก็ไม่รู้โอ้ เหมือนว่าบ้านมันจะสกปรกนะเนี่ย ไปกวาดบ้านสักหน่อยดีกว่า กวาดบ้านเสร็จแล้วไปปัดฝุ่นสักหน่อย ชึบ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  ฝุ่นเยอะจังเลย ชึบชึบ ชึบชึบ ปัดที่คำเอ๊ะนี่มัน นี่มันแมวนี่นะ เมียวเมียวเมียวเฮ้ยใครเอามาเลี้ยงนี่หรือว่าจะเป็นลูกฉันที่เอามาเลี้ยงโอ้ย ต้องไปหาเตอร์สักหน่อยแล้วแหละเติร์นบอกว่าไป ไปหาคอมมัน คิดว่าแม่จะไม่รู้นะว่า ว่า บ้านคอมอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีหลังนี้ไง มันมีจักรยานคันแดงจอด จอดอยู่ ก๊อกก๊อกประตูสักหน่อยก๊อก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  เดี๋ยวนายเดี๋ยวฉันไปเปิดให้ก็ได้ไอ้คอมเออขอบใจว่าเพื่อน ใครมาเนี่ยสวัสดีกับ แม่ นี่ เออตามแม่ไปเลยนะไปบอกไอ้คอมไปบอกคอมเพื่อนลูกก่อนเลยว่า เดี๋ยวกลับบ้านก่อนคอมไอ้คอมฉันกลับบ้านก่อนนะ แม่ฉันเจอแมวฉันแล้วอ่ะอุ้ย ตายแล้วแม่นายเจอแมวแล้วอ่ะ ฉันไปเดี๋ยวฉันไปไปดูนายก่อนนะ เออเดี๋ยวฉัน ไปบ้านนายก็แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันไปเล่นที่บ้านนายก็ได้ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฉันตามนายไปนะโอเค กลัวแม่จะด่าแม่ก็ด่าอยู่แล้วไงกลับบ้านมาเลยนะกลับบ้านมาเลยนะ บอกแล้วไงว่าห้ามเลี้ยงแมวห้ามเลี้ยงแมวรถจักรยานไม่เอาล่ะ ไม่เอาแล้วครับจอดไว้ตรงนั้นแหละ ต้องเออดีไม่ต้องเอาเอา ดื้อจริงๆเลยนะ พูดอะไรก็ไม่เคยฟังเลย มานี่เลยนะมานี่เลยมาเข้าบ้านมา แม่จะพาเจ้าเหมียวตัวนี้ไปทิ้งเลย ผมขอโทษครับผมขอโทษ คราวหลังก็อย่าทำอีกนะเนี่ย แม่จะพาแมวตัวนี้ไปทิ้งไม่นะคะไม่นะคะแม่คราวนี้แม่จะให้ลูกเลี้ยงแมวนะ แม่จะเอาไปเก็บให้ คราวนี้แม่จะให้ลูกถือว่าให้ลูกเลี้ยงแมวคราวหนึ่งก็แล้วกันนะ คราวหลังคราวหน้าอย่าเลี้ยงแมวมาอีกนะเนี่ย ครับแม่ ขอโทษ ไม่เป็นไร ไปหาไอเตอร์หน่อยดีกว่าไอเตอร์เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ไอเตอร์ไอเตอร์ แม่แกหยุดว่าแล้วเหรอเนี่ย แม่แกไม่ด่าแกเหรอเตอร์ แม่ฉันไม่ว่าแล้วแม่ฉันไม่ด่าฉันแล้วอะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวฉันเข้าไปข้างในนะ เอิ่ม เดี๋ยวแกมาเล่นข้างนอกกับฉันได้เปล่าได้ดิได้ดิแม่ครับผมไปเล่นข้างนอกก่อนนะคะ โอเคโอเค มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปนั่งคุยกันด้านนอกดีกว่านะ เป็นยังไงบ้างไอเตอร์ แกจำหรือเปล่าเนี่ยเพราะแม่แกไม่ให้เลี้ยงแมวแกก็ยัง จะกล้าเลี้ยงอีก เออฉันก็จำดีแล้ววะ ฉันก็อยากเลี้ยงแมวนายรู้บ้างไหมเนี่ย คนอย่างฉันก็อยากเลี้ยงแมวเหมือนกันแต่ก็เลี้ยงไม่ได้แม่ไม่เลี้ยง แมวมันสกปรกมีเชื้อโรคแม่ก็เลยไม่ให้เลี้ยง ฉันโคตรรำคาญเลยว่ะ ฉันก็ทนได้นะ เฮ้ยนั่นมันพี่คอมกับพี่เติ้ลนะ พี่เตอร์ อ้าวพี่เตอร์พาใครมาเนี่ย อ้าว นี่น้องฉันเองนะชื่อว่าน้องดาวอ่ะ นี่เพื่อนพี่เองนะชื่ออะไรเหรอคะชื่อว่าพี่คอมอ่ะสวัสดีค่ะพี่คอมสวัสดีจ้ะน้องดาว เข้าไปข้างในเถอะ ไปทำการบ้านเถอะน้องดาวค่ะ ไม่มีการบ้านในวันนี้ไปเล่นจักรยานดีกว่า ไปหาแม่ก่อน สวัสดีค่ะแม่สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีจ้า เมื่อกี้หนูเห็นพี่เตอร์กับพี่คอมซุบซิบอะไรกันก็ไม่รู้ อ้าวพี่คอมมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแม่ก็ไม่เห็นเลยสงสัยพี่คอมจะแอบ พาพี่เตอร์มาอีกแล้วนะสิ หนู ลูกไปทำการบ้านก่อนค่ะไม่มีการบ้านค่ะหนูไปเล่น รถก่อนนะคะคุณแม่จ้าเชิญ